ทนเพื่อลูกหรือทำลายลูกทางอ้อม บ้านแตกสาแหรกขาด ดีกว่าบ้านที่เป็นนรกสำหรับเด็ก คุณเคยพูดประโยคนี้ไหมครับ ที่ฉันทนอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อลูก ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อย คุณยอมทนเจ็บปวด ยอมถูกทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ โดยหวังว่าการรักษาคำว่าครอบครัวสมบูรณ์ไว้ จะทำให้ลูกมีความสุข แต่คุณลองมองเข้าไปในตาของลูกดีๆ สิครับ ในขณะที่คุณกับแฟนทะเลาะกัน ตบตีกัน หรือเย็นชาใส่กัน ลูกเขารับรู้ทุกอย่างนะครับ เด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่ดูดซับอารมณ์ของพ่อแม่ บ้านหลังใหญ่ที่มีแต่เสียงด่าทอ มันไม่ใช่บ้านสำหรับเขา แต่มันคือสนามรบที่เขาต้องหวาดผวาอยู่ทุกวัน จิตวิทยาบอกไว้ชัดเจนครับว่า ครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกัน แต่ต่างคนต่างมีความสุข และทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี ดีกว่าครอบครัวที่อยู่ครบ แต่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง กรรมของการฝืนธรรมชาติ จนลูกกลายเป็นเหยื่ออารมณ์ หนึ่ง. สร้างเด็กมีปัญหา ลูกจะโตมาเป็นคนก้าวร้าว หรือก็ไม่ก็ซึมเศร้า ขาดความมั่นใจ เพราะเขาเห็นตัวอย่างความรุนแรงมาตั้งแต่เด็ก สอง. ลูกกลัวความรัก เขาจะมองว่าความรักเท่ากับความเจ็บปวด และอาจจะล้มเหลวในชีวิตคู่ของตัวเองในอนาคต สาม. บาปที่ใจคุณเอง คุณกำลังโกหกตัวเอง และสอนให้ลูกโกหกความรู้สึกตัวเองเช่นกัน การเลิกราไม่ใช่เรื่องน่าอายและไม่ใช่ความล้มเหลวครับ ถ้าพยายามที่สุดแล้วมันไปต่อไม่ได้ การปล่อยมือกันด้วยดี แล้วช่วยกันเลี้ยงลูกในฐานะพ่อและแม่ ไม่ใช่สามีภรรยา อาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ลูกได้ อย่าใช้ลูกเป็นข้ออ้างในการทนทุกข์ เพราะคนที่ทุกข์ที่สุดจริง ๆ อาจจะไม่ใช่คุณ แต่เป็นลูกที่คุณรักนั่นแหละครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามช่อง The Truth of Life เลยครับ ขอให้ทุกครอบครัวพบทางออกที่สว่างไสวัย และขอให้เด็กๆทุกคนเติบโตด้วยความรักที่แท้จริงนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ